ที่นี่เคยเป็นเมืองหลวง แต่ตอนนี้เหลือแค่เมืองน้ำ หลังน้ำท่วมใหญ่ หลายพื้นที่กลายเป็นคลองใต้ดิน ระบบควบคุมน้ำที่เคยใช้ก็ถูกทิ้งไว้ ไม่มีใครรู้ว่าระบบนั้นตื่นขึ้นเอง พร้อมกับเงาใหญ่ที่เคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ คนเริ่มหายตัว ชาวบ้านเริ่มเรียกชื่อมันว่า ชาละวัน ไกรเป็นนักล่าที่ทำงานลับในคลองใต้เมือง เขาตามหาพี่สาวที่หายไปหลายปี หลักฐานสุดท้ายพาเขามาที่เขตห้ามเข้าใต้คลอง ที่ที่ระบบเก่าควบคุมทั้งน้ำและคน ใต้ดินคือเมืองเก่าที่ยังมีแสงจากเครื่องจักรทำงานอยู่ แต่ที่แปลกคือ มีภาพผู้หญิงลอยอยู่กลางอากาศ พวกเธอไม่ได้ตาย แต่ถูกจับมาเชื่อมกับระบบ เพื่อดึงพลังงานจากจิตใจ พี่สาวของไกรตะเภาทองก็อยู่ที่นี่ด้วย หลับเหมือนฝัน แต่กำลังค่อยๆหายไปทุกวินาที ไกรเจอกับตัวมัน ชาละวัน มันไม่ใช่จระเข้ธรรมดา แต่มันคือระบบ เอ ไอ มันพุ่งใส่ไกรในเสี้ยววินาที ไกรกระโดดหลบกลางอากาศ หอกพลังจิตของเขาเปล่งแสงน้ำเงิน เขาหมุนตัวกลางอากาศ แทงเข้าใต้อกของชาละวัน แต่ไม่มีเลือด มันลอกเปลือกตัวเองทิ้ง แล้วโผล่จากอีกด้าน ไกรกระโดดขึ้นแท่นกลางห้อง ยกหอกขึ้น แล้วเสียบตรงแกนข้อมูลที่อยู่กลางหัวใจระบบ ภาพหญิงสาวเริ่มกลับมา ชาละวันค่อยๆละลายเป็นเศษข้อมูลที่ปลิวไปรอบห้อง ระบบใต้เมืองถูกปิดไปตลอดกาล สายน้ำกลับมาไหล เป็นปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใต้ดินวันนั้น ไกรกลับมาบนพื้นดินเงียบๆ ไม่มีใครรู้ชื่อเขา แต่ในฐานข้อมูลของระบบเมือง มีชื่อใหม่ ถูกบันทึกไว้ว่า KAITHONG นักล่าที่ปลดปล่อยระบบเงา